มาแล้วทุกคน we are Twinkle Twinkle Collection นี้คือแบบน่ารักมาก ตอนนี้คือชอบพอๆกับ Skull Panda เลย แน่นอนว่าแบบตัวที่เราอยากได้ก็คืออันดับหนึ่งคือน้องหมี แล้วก็ Dreamcatcher ละกัน Dreamcatcher พอๆกับ Sunshine แล้วก็เป็นเจลาโต้ ส่วนตัวอื่นไม่อยากได้อะแต่ว่าถ้าพูดว่าไม่อยากได้มันจะได้ป่ะเนี่ย Secret ก็ไม่อยากได้นะทุกคน เรามาแกะกันเลยว่าเราจะได้ตัวไหน ขอ อุ๊ย อ๋อ นึกว่ามันเป็นรอยฉีก ขอแกะจากตูดละกัน อุ๊ย เราจะไม่ดู เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ แต่ว่าเราจะไม่ดูแกมันออกมา คืออะไรอ่ะ มีเห็ดอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ย <laughs> เห็นแล้วอ่ะ เห็นมันออกมา ทำไมอ่ะ ได้ Heartbreak Harmony ไหนดูซิว่า Message ของน้องคืออะไร เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ วิน้องตัวใหญ่อยู่นะ น้องน่ารักอยู่นะ อุ๊ย อันนี้คือน้อง Heartbreak Harmony น่ารักนะ ตรงนี้ก็เขียนว่า I will always be with you และข้างหลังก็เป็น detail อุ๊ย มีพลาสเตอร์ แล้วก็น้องแบบโดนทำร้ายมา อืม ไปทำร้ายมาจะได้ ก็จะเป็นแบบนี้ น่ารัก I will always be with you ก็การ์ดของน้อง ก็จะเขียนว่า Heartbreak Harmony Rain.